สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่องมักละเบ๋อGAMERนะคะและอยู่กับผมเบอร์คนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาตาม Golden Time ในเกม Buffalo Wins นะครับ ช่วงเวลาเล่นประมาณ 4 โมงถึง 1 ทุ่มนะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงครึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ ว่า Buffalo Win นี่จะเข้าไม่เข้าครับ ตามตำราของเว็บกระทิง 123 จัดไปครับในการซื้อ free spin ไปเลยนะ โอเค ได้มา 10 free spin ครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงลุยกันเลยนะจ๊ะ มาครับ มาฮะ สวยฮะ เจมา ยังไงฮะ ดอกแรกครับดอกแรกเงียบฮะ ดอก 2 มันต้องอย่างนี้ฮะ มาครับ 10 เข้าฮะ 10 เข้ามา 10 ตัวแล้วนะฮะ สวยครับ 13 ตัวฮะ โอ้โห แมวโพงมาขั้นไว้นะฮะ ไม่งั้นนะ อนาคตไกลฮะ เอานะ กระทิงทองผมมาครับ คิวมาฮะ คิวมาฮะ คิว8แล้วฮะ คิว8คูณ4ครับ อู้สวยครับ คิว14คูณ5ฮะ โอ้โห มานะฮะ มาเซ็กเทา <laughs> มาตัดรอบผม โอ้โห ไม่เป็นไรฮะ สู้ต่อไปฮะ เหลืออีก4 free spin นะ คิวมาสวยฮะ คิว7ฮะ คิว7คูณ6ครับ คิว8คูณ7ครับ โอ้โห 90 มาฉุดหลังดาวรุ่งไปฮะ ได้44ฮะ ตอนนี้ยังตามทุนอยู่ โอ้โห นิดเดียวฮะ free spin เกือบเข้าฮะ อ้าวครับ AJ เข้าฮะ AJ DVD ไหมใช่ฮะ ใช่ไหมฮะ A เข้ามาฮะ ไม่ A ก็ J โอ้โห แมวโพงมาขัดลาบอีกแล้วฮะ โดนไปเท่าไหร่ฮะ 108 บาทนะ โอ้โห รอบนี้นะ เหมือนจะจุ้งนะ เหมือนจะจุ้งนะ เอ้าจุ้งครับ เรียบร้อยครับ ขาดทุนนะฮะ รอบแรกขาดทุนไปครับ แต่เรายอมไหมฮะ เราไม่ยอมฮะ สำหรับเบอร์คนนี้เบอร์ไม่เคยยอมใครฮะ ยกเว้นเมียนะ <laughs> พูดเองขำเองเนี่ย เอา free spin อีก10 free spin ครับ มาลุ้นกันกับกระทิงทองตัวนี้นะครับ เอาต่อแรกมาเปิดหมุนมาครับ เหยี่ยวกลายเป็นบัวนะครับ 9กลายเป็นบัวนะ K กลายเป็นบัวนะ และแล้วก็ รอบแรกมาเปิดไม่สวยฮะ รอบนี้มา Q เข้าฮะ Q 6คูณ2ฮะ Q 6คูณ2ครับ Q 7คูณ3ครับผม Q 7คูณ3มาป่า <laughs> ตัดรอบผมซะอย่างนั้น <laughs> Q 10ครับ Q 10มาฮะ Q 10มาครับ โอ้ Q 10มาคูณ4ครับ โอ้โห นกเหยี่ยวมาตัดรอบอีกแล้วนะ ให้ตายเธอจะขาดทุนไม่ได้นะรอบนี้นะขาดทุนไม่ได้นะรอบนี้นะก้าวตามมา free spin นะโอ้สกัดดาวรุ่งจริงเนี่ย โอ้โหเหลืออีก5นะ มาครับโอ้ K มาครับ K 10คูณ5ครับ K 10คูณ6แล้วครับ K 13คูณ7ฮะ K 13คูณ7ยังไงต่อครับเอาไปครับ K 16คูณ8ฮะ K 16คูณ8ครับโอ้โหสวยงามครับ26คูณ8ฮะ204 บาทฮะ สวยงามครับตอนนี้นะกำไรมา15 บาทนะก็ขอคืนทุนรอบแรกด้วยละกัน นะขอคืนทุนรอบแรกด้วยละกันตอนนี้นะครับขาดทุนไปประมาณอีก80 บาทนะ ขออีก80 บาทจะได้ไหมนะยังไม่ให้ฮะดอกสุดท้ายอย่างนี้เป็นยังไงครับม้า10เข้าฮะม้า10เข้าครับ10เข้า8คูณ10ครับ80 10เข้าครับ9คูณ11นะ โอ้11คูณ12ฮะ12คูณ13ครับผม15คูณ14ครับรอบนี้สวยงามครับ14คูณ12ครับ แจ๋วครับคืนทุนรอบแรกได้ครับตอนนี้กำไรบวกมาประมาณ100นิดๆนะจ๊ะ เอาครับ free spin ครั้งสุดท้ายลุยกันอีก J10 ครับ J กับ10เข้ามาครับหมุนกันแข่งลุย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 มาได้ free spin เนี่ย ยังไงฮะโอ้โห คูณ16นะฮะ15คูณ16 243สวยงามฮะ โอ้ไม่ธรรมดา ถือว่าโอเคเลยรอบนี้นะครับกำไรบวกมา ประมาณ 300-400 นะ ขออีกรอบสุดท้ายแล้วกันนะให้มันรู้กันไปเลยนะครับเอากำไรทั้งหมดนะครับมาลงทุนกับรอบนี้นะฮะ โอ้โหนี่วัดชี้วัดใจนะครับคนมันใจถึงยังไงครับเสือไม่ใช่เสือแมวโพงฮะแมวโพงหมาป่ากลายเป็นวัวหมาป่าหยิ่งแค้วกลายเป็นวัวนะหมุนมารอบนี้นะรอบแรกเปิดไปไม่แตกฮะรอบ2เปิดไปม้าเข้าฮะม้าเคเข้า <laughs> ผมเคยเห็นแต่ม้า WY นี่เป็นม้าเคนะโอ้โหสวยงามครับหมาครับ ไปครับผ่านไปแล้ว2รอบครับโอ้โหแมวโผงเข้าแล้วครับแมวโผงเข้าแล้ว12คูณ4ฮะ12คูณ4จุดตรงแค่นั้นครับสวยงามครับ4คูณ24ได้192ครับ สวยงามฮะ หมุนไปฮะดอกนี้ฮะ ดอกนี้ครับจะได้คืนไหมครับ600ที่ลงทุนไปจะได้คืนไหมฮะ มาลุ้นกันตรงนี้คูณ5เข้าไปฮะ41คูณ5ได้208ฮะ บวกมาครับขาดทุนอีกประมาณ150ประมาณ145 บาทนะขออีก145 บาทกับอีก5 free spin เอาครับลุยมาครับรอบนี้สวยครับ โอ้โหไม่เสียทีเลยครับที่ซื้อมา600 บาทฮะ สวยงามครับบวกไปเท่าไหร่ครับรางวัลกำหนด476 บาทนะฮะ บวกกันไปฮะซื้อ600ตอนนี้บวกมา931แล้วนะจ๊ะเหลืออีก4 free spin หมุนมาหมุนมาที่เหลือกำไรล้วนๆฮะหลังจากนี้คือกำไรฮะ กำไรยังไงฮะมาอีกไหมจะให้อีกไหมรอบสุดท้ายฮะ รอบสุดท้ายมาครับเคเข้ามาครับ9คูณ8ครับตอนนี้9คูณ8ครับโอ้โหสวยงาม15คูณ9 15คูณ9 24คูณ9เป็นเท่าไหร่ฮะ ให้น้องวัวคิดให้ฮะ216 บาทฮะ สวยครับซื้อไป600บวกมา 1,147 บาทฮะ เรียบร้อยฮะต้องขอตัวไปถอนนะฝากปฏิทินดีๆนะครับของ Golden Time ครับจากเว็บกระทิง123ไว้ณที่นี้ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดปฏิทิน Golden Time ดีๆแบบนี้นะสำหรับวันนี้นะผมเบื่อต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ